สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาแต่งหน้า เล่าเรื่อง part 2แต่ทุกคนเคยเป็นเหมือนกันไหมคะที่ แบบว่า อะไรนะ จำไม่ได้ จำได้แล้วนะคะ เพื่อนที่เป็นไบโพล่า และก่อนที่จะเล่าเรื่องเลยนะคะ เรานะคะก็จะต้องยกเซตเครื่องสำอางออกมาก่อนนะคะ หลายมากอะ หลายๆเลยทุกคน คือเพื่อนที่เป็นไบโพล่าชนิดนี้นะคะ คือเดี๋ยวเขาก็โกรธเดี๋ยวเขาก็รัก เช่นสมมุติว่า อะไรดี อะไรดีนะ เป็นเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งละกันนะ เพื่อนผู้หญิงคนนั้นเขาชอบผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหม แล้วคือคุณครูเขามีกิจกรรมให้ทำ ซึ่งทุกคนสามารถมีส่วนร่วม แต่ติดที่ว่าเพื่อนผู้หญิงคนนั้นอะเขาเป็นหัวหน้าห้อง แล้วแบบเพื่อนๆก็นึกว่าเออยังไงอะหัวหน้าห้องก็ต้องทำงานดี แล้วผู้หญิงคนนั้นนะเหมือนเป็นลูกรักครูละกัน เป็นลูกรัก ซึ่งผู้หญิงคนนั้นนะคะ เขาก็จะได้มีส่วนร่วมมากกว่าเพื่อน เพราะว่าแบบเพื่อนๆไว้ใจอะไรอย่างเงี้ย เราขอยกคนนี้ชื่ออะไร เป็นนามสมมติชื่อเอิญ แล้วก็จะมีผู้ชาย ผู้ชายดีไหม เอาผู้หญิงคนละกันเพราะว่าห้องน้องหมีนะคะ เขาเป็น LGBT เยอะมั้ง ไม่เยอะหรอกแต่ว่าไม่อยากล้อเขาเพราะว่าเขาตลกดี มันคือเกิดขึ้นกับน้องหมีนะคะ คือไม่น้องหมีไม่ได้อยู่ในนั้นนะ ก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าไม่ได้ว่าเขาไม่ได้โดนว่านะ น้องหมีไม่ใช่หัวหน้าห้อง คือมันเป็นงานก่อนจบป.3 นะคะ แล้ว คือเพื่อนๆอ่ะเห็นมันดังใน TikTok คือแบบ เป็น 5 วัน 4 วัน 3 วัน แล้วก็ดึงแผ่น ดึงแผ่น ดึงแผ่น อะไรประมาณนั้นทุกคน เคยเห็นไหมใน TikTok อ่ะ สำหรับคนเล่นใน TikTok นะคะ ที่มันจะดังเลยก็คือแบบ ที่เขาอะไรนะ ดึงแผ่นนั่นแหละ แบบเหลือ 5 วัน เหลือ 4 วันก็ดึงเลข 5 แล้วก็กลายเป็นเลข 4 อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งหัวหน้าห้องคนนั้นให้ผู้ชายที่แอบชอบเท่านั้นที่จะดึงนะคะ ซึ่งผู้หญิงคนนะ ซึ่งเออนั่นแหละ เออให้ผู้ชายที่ชอบดึง ส่วน ผู้หญิงคนตั้งชื่อว่าอะไรดี เรนโบว์ละกัน แล้วเรนโบว์เนี่ยก็ไม่พอใจมาก ก็เลยเอาเมจิกสีน้ำเงินนะคะ มาเขียนบนกระดานแล้วก็บอกว่าเนี่ยให้ผู้ชายที่เอิญชอบเขียนเท่านั้น ซึ่งขอไม่เอ่ยชื่อละกันนะคะ แล้วคือเรนโบว์เนี่ย พอเอิญมาใช่ไหม นามสมมุตินะ พอเอิญมา แล้วเรนโบว์ก็ตะโกนว่า เออแผ่นเนี้ยเอาให้ผู้ชายที่เอิญชอบดึงเท่านั้นนะ คนอื่นห้ามดึง เดี๋ยวเอิญจะโกรธ จากนั้นเอิญก็มานั่งที่โต๊ะนะคะ แล้วก็ถามว่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไม อะไรอย่างเงี้ย แล้วจากนั้นเขาก็แบบ ก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกก็ให้คนที่แกชอบดึงไง พอคนที่เอิญชอบมาถึงโรงเรียนปุ๊บบอกว่าเอามาดึงมาดึงมันเหลือ2 วันแล้วไง ให้ดึงเลข3แล้ว จากนั้นก็แบบเกิดอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ แล้วจากนั้นเอิญก็ร้องไห้ จู่ๆเพื่อนคนนั้นก็มาปลอบใจเอิญอีกอะเรนโบว์นั่นแหละก็มาปลอบใจเอิญอีกอะแปลกปะแล้วเอิญก็ร้องไห้ตาแดงไปหมดเลยแล้วบอกว่าเออเราขอโทษนะที่วันนั้นเราแบบทำเธออุ๊ยไม่ใช่มันเป็นวันเดียวกันบอกว่าเออเดี๋ยวซื้อขนมมาเลี้ยงนะอีกสักแป๊บนึงเขาก็บอกว่าเขาก็ร้องไห้เฮ้ยทุกคนเพื่อนน้องเก็บอีเขาก็แรงนะ คนหนึ่งนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ด่าแรงนะ ไหนใครเคยเป็นไบโพล่าบ้างคอมเมนต์มา บ๊ายบาย